พูดถึงอาหารไทยแล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ และเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยนะคะกูดว่าก็คือการที่เรานั้นนำเอาผักผลไม้เครื่องเทศ มาผสมผสานกันมีรสชาติอย่างลงตัว แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะคือสาเหตุให้ใครต่อใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาตินั้น ชอบทานอาหารไทยกันมากๆค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะ คุณผู้ชมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยอาหารไทยได้ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถูกพัฒนาไปทำให้ต่างจากต้นตำรับไปมากค่ะ และสำหรับใครที่รู้สึกคิดถึงอยากจะทานอาหารไทยสไตล์ต้นตำรับสไตล์ดั้งเดิมจริงๆเลยนะคะ วันนี้กูดก็พาคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วค่ะ ซึ่งเขาจะมีอะไรน่าทานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ร้านตะลิงปลิงเปิดมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ก่อตั้งโดยคุณทิพย์มณีกับสุขเล็กจันยาวงศ์ซึ่งเป็นลูกกับลูกสะใภ้ของคุณประยูรจันยาวงศ์สมัยก่อน เขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ชื่อขบวนการแก้จน ซึ่งกล่าวถึงใช้ชีวิตในวิถีแบบไทย รวมถึงการรับประทานอาหาร ก็เลยมาตั้งชื่อร้านอาหารเป็นร้านตะลิงปลิง ซึ่งแกคิดว่าซึ่งจริงๆเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างจะมีสรรพคุณหลายอย่าง ตัวตะลิงปลิงเองเนี่ยเรานำตัว ลูกตะลิงปลิงมาใช้ ลูกตะลิงปลิงเนี่ยเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับมะเฟือง แต่เป็นลักษณะเปรี้ยวมาช่วยชูรสอาหารนะคะ ลูกค้าที่มาที่ร้านนะคะ ก็มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ อาหารขึ้นชื่อของที่ร้านตะลิงปลิงนะคะ มีน้ำพริกไข่ปูเนื้อปู ซึ่งเราใช้กะปิที่มาจากคลองโคลน แล้วก็ใช้เนื้อปู แล้วก็ไข่ปูตำรวมกัน เปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังพอดี ที่สำคัญเราใช้ผักตามฤดูกาลซึ่งเป็นผักพื้นบ้าน มีทั้งผักต้ม แล้วก็ผักสด แกล้มด้วยปลาดุกฟูด้วยค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็จะมีแกงมัสมั่นเนื้อซี่โครง รับประทานกับโรตี เราจะใช้เนื้อติดซี่โครง ซึ่งเวลาไปตุ๋นเขาจะนุ่มเข้าเนื้อ แกงของทางร้านนะคะ เป็นพริกแกงที่ทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ ไข่เจียวกากหมูนะคะ จริงๆเป็นอาหารโบราณ เพราะประเทศไทยเราสมัยก่อนนะคะ เราไม่ได้มีน้ำมันเหมือนตามตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนสมัยนี้ ต้องเจียวจากมันหมูหรือจากมะพร้าว แต่มันจะมีผลพลอยได้ที่ได้มาคือว่าจะได้ตัวกากหมูที่กรอบหอม เครื่องเคียงที่คนโบราณรับประทานคู่กับไข่เจียวกากหมู ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยก็คือหอมแดงซอย แล้วก็มันบีบมะนาวด้วย แล้วก็โรยด้วยพริกขี้หนูด้วยทานแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ เมนูสุดท้ายของเรานะคะจะเป็นดอกขจรผัดกับไข่แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็กุ้งเสียบ ซึ่งดอกขจรบางคนจะเรียกว่าดอกสลิดเป็นคือเขาจะขึ้นเป็นเถาอยู่ข้างรั้ว เรามานำมาผัดกับกุ้งเสียบให้หอม แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ ทานแล้วจะเข้ากันดีค่ะ ที่อยากจะแนะนำอีกอย่างนึงนะคะ ของหวานของเราค่ะ คือลอดช่องเผือกข้าวเม่า เป็นของหวานที่ต้องสั่งกันเกือบทุกโต๊ะค่ะ ในนี้จะมีลอดช่องเหนียวนุ่ม ซึ่งลอดช่องอันนี้ที่พิเศษคือเราทำเองไม่ไม่มีวัตถุกันเสียใดๆ เราก็ใส่ใบเตยเยอะมาก เพราะฉะนั้นทำให้กลิ่นหอม ข้าวเม่าเนี่ยจะคั่วใหม่ทุกเช้า ทำให้มีกลิ่น พิเศษเฉพาะตัวค่ะ ทานแล้วจะกรุบๆ ส่วนตัวน้ำกะทิเนี่ย ก็จะเป็นใช้กะทิสด รสชาติหวานกลมกล่อมแล้วก็หอม ส่วนเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนู มีทั้งน้ำสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตะไคร้ น้ำตะไคร้มะนาว น้ำตะไคร้น้ำผึ้ง แต่อันเนี้ยที่พิเศษที่จะแนะนำนะคะ อันนี้คือน้ำมะนาวอัญชันค่ะ น้ำมะนาวผสมกับน้ำดอกอัญชัน ซึ่งมีสรรพคุณทางยาที่ดีอะค่ะ แล้วก็ทานแล้วสดชื่นมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ ฝากถึงคนที่อยากมาทานที่ร้านนะคะ ว่าคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าที่ร้านอาหารจะอร่อยและดีต่อสุขภาพ เพราะเราใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบธรรมชาติ เน้นสมุนไพรที่สดใหม่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะอาหารไทยนั้นเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆค่ะ ทั้งในเรื่องของรสชาติ กลิ่น สีสันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ เกิดขึ้นมาได้ก็จากการสืบทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ในเรื่องของการที่เรานำเอาวัตถุดิบอย่างผัก เครื่องเทศ สมุนไพร เครื่องชูรสต่างๆ นั้นมาปรุงได้อย่างลงตัว แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของอาหารไทยนะคะ ใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสเสน่ห์ไทยๆแบบนี้ค่ะ ก็สามารถมาทานกันได้ค่ะ รับรองว่าอร่อยทุกจานจริงๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่กู๊ดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ Good Day กันแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าก็ยังคงนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะเสนอแนะความคิดเห็น หรือว่าติชมรายการของเราก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจของเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ